ครีม นี่ เธอดูหนังรักรู้เรื่องเลยเหรอ
สนุกดีค่ะ ความรักมันทำให้คนเราเจ็บปวดได้ด้วยเหรอ
ฉันว่า เธอไม่มีดีแล้ว
นายเคยบอกว่าครีมเป็นผู้หญิงจริงๆไม่ใช่หุ่นใช่ไหม แล้วทำไมครีมถึงไม่มีความรักล่ะคะ
ก็ เธอเป็นคนพิเศษไง
ไม่เอาอ่ะครีมไม่อยากเป็นคนพิเศษอะครีมอยากเป็นผู้หญิงธรรมดา นายให้ครีมได้ไหมคะนายให้ความรักครีมได้ไหมอ่ะ
อืม
นะไม่เอานะคะ
อ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้
จริงๆนะคะ
ฉันให้เธอก็ได้นะ แต่ว่ามีข้อแม้
หืม
ถ้าฉันให้หัวใจกับเธอ เธอ ก็ต้องหาใจตัวเองให้เจอก่อน
หาหัวใจตัวเอง
อืมแต่ฉันว่าตอนเนี้ย เรามาหาอะไรใส่ท้องกันดีกว่าฉันหิวแล้วอ่ะ
แล้วนายอยากกินอะไรล่ะคะ
นี่เลย นี่ ฉันอยากกินนี่
อ๋อ
อาหารอิตาลีดีมาก
โอเค
วันนี้ฉันอยากกินสปาเกตตี้
โอเค
จัดการเลย
โอเคเดี๋ยวเชฟคิดทำให้นะคะรอก่อนนะ
โอเค
อาหารมาแล้วค่ะ
ขอบใจนะ
หัวใจกับกระเพาะก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
หึ
ก็เหมือนที่นายบอกครีมไหมคะครีมมีกระเพาะครีมก็เลยหิว
แล้วเวลา ครีมหิวอะ ครีมทรมานไหม
ก็ถ้าครีมหิวนะคะครีมก็จะกิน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 ให้อิ่มไปเลยมีความสุขจะตาย
แต่ มันก็คงจะดีสินะถ้า หัวใจมันมีปากอะ อร่อยมากนะ ครีม วันนี้ไม่ต้องนะ ฉันว่า เธอไปอาบน้ำกันดีกว่า